พอเราคลิกเลือก template นะคะ เห็นไหมคะว่าพอมันเปิดขึ้นมานะคะมันก็จะทำการสร้างทั้ง
อืม ค่ะ
template แล้วก็
อือหือ
สร้าง drawing แล้วก็สร้างทั้ง view drawing ด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน7วันทีนะคะเจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะแน่นอนเช่นเคยนะคะวันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่ค่ะและวันนี้นะคะต้องขอต้อนรับ support หญิงของเราค่ะพี่ยุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ค่อยได้เจอกันสักพักนึงเหมือนกันเนาะค่ะ
ใช่ค่ะนานๆเจอทีอ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้สบายดีค่ะ
สบายดีแน่นอนว่าเราก็จะมีเนื้อหาสาระความรู้มาฝากกับแฟนๆรายการกันเช่นเคยวันนี้พี่ยุ้ยจะมีหัวข้ออะไรดีๆที่จะเป็นเทคนิคให้กับแฟนๆรายการของเรากันบ้างคะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำ drawing
อือหือ
นะคะ ก็มีผู้ใช้งานหลายคนเลยนะคะ ที่เขาเนี่ยสอบถามเข้ามาว่า
ค่ะ อืม
เราอยากจะทำแบบฟอร์มที่เป็นแบบวาง view drawing ได้เลยนะคะ
ค่ะ
แบบไม่ต้องมาวางทีละวิวทีละวิวอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้ไหม
อืม อือหือ
ค่ะ ก็จริงๆแล้ว SolidWorks สามารถทำได้นะคะ ก็จะมีคำสั่งในส่วนของการสร้างแบบฟอร์มหรือ pattern นะคะ
อือหือ อืม โอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวอดใจรอกันนิดนึงนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
เฮ้ย ได้ยินว่าล้ำมานานแล้วเหรอวะ เอาแน่นอน จัดเลยปะล่ะ ก็เอาดิ ลุย
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะอย่างที่วันนี้พี่ยุ้ยได้บอกไปค่ะวันนี้จะมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำ drawing มาฝากกันนะคะจะเป็นยังไงไม่เป็นการเสียเวลาให้พี่ยุ้ยลุยเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะวิธีการทำ Predefine View นะคะ จะเป็นคำสั่งหนึ่งนะคะที่อยู่ในการทำ
ค่ะ อือฮึ
Drawing
ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูในคอมพิวเตอร์กันเลยนะคะ
โอเค
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างตัวอย่างนะคะ เรามีชิ้นงานที่เราออกแบบไว้แล้วนะคะในหน้าต่างของตัวโมเดล3มิติ
ค่ะ อือฮึ
นะคะ และเราก็อยากจะเอาไปออก Drawing นะคะ
ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะ ใช้คำสั่ง make drawing ก็ได้นะคะหรือว่าเราจะสร้าง
ค่ะ
new drawing template ขึ้นมานะคะ
อ่า
แล้วก็วาง view นะคะ
ค่ะ
ก็ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะ ลองไปดูวิธีการสร้างนะคะ ในส่วนของตัว Predefine View หรือว่าแบบฟอร์มนะคะ
ค่ะ
ในการสร้างรูปแบบของ drawing view
อือหือ
นะคะ โดยที่พอเราคลิกสร้างปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาพร้อมกันหมดเลยหลาย ๆ วิว
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เลือก template ที่เราต้องการนะคะ ก็อย่างสมมุติว่าเราจะใช้เป็นขนาด A4 นะคะ
ค่ะ
เราก็เปิด template ของตัว drawing file ขึ้นมาก่อน
อืม
นะคะ ค่ะ แล้วก็มาที่ตัวคำสั่งนะคะ ก็คือตัวคำสั่ง Predefine View
ค่ะ
ค่ะ ก็คลิกเข้ามานะคะที่ตัวคำสั่งนะคะ จากนั้นค่ะเมื่อเราคลิกคำสั่งแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นกรอบรูปขึ้นมาแบบนี้นะคะ
อือหือ
เราก็คลิกวางนะคะ อันนี้จะเป็นวิวนะคะที่เราจะเซตว่าตำแหน่งนะคะที่เราวางตรงนี้จะเป็นวิวของระนาบอะไร
ค่ะ
นะคะพอเราคลิกวางแล้วค่ะ ก็เราสามารถที่จะเซตทางด้านซ้ายมือของเราได้นะคะ ว่าเราอยากจะให้วิวนี้ค่ะเป็นวิว front top right นะคะ หรือว่า
อืม
isometric นะคะค่ะแล้วก็รายละเอียดต่างๆค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะกำหนด ใน pattern ก็ได้นะคะ อย่างเช่น display style ค่ะ เราอยากจะให้วิวที่เราวางเนี่ยให้มันเป็นแบบโชว์ shade with edge อะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
โชว์สีหรือว่าโชว์เฉพาะแค่เส้นขอบอย่างเดียว
อือหือ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของสเกลนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถตั้งค่าได้เช่นเดียวกันนะคะ
อือหือ
ก็เราอยากจะใช้เป็น use sheet scale ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นชีตเป็นสเกลเดียวกับ sheet drawing นะคะ
อือหือค่ะ
ค่ะ จากนั้นค่ะเราก็กดเครื่องหมายติ๊กถูกไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นค่ะเราก็สามารถที่จะนำวิวนะคะตำแหน่งต่างๆ เข้ามาวางเพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ
โดยใช้คำสั่งนะคะ Project View
อือหือ
นะคะเราก็คลิกนะคะเข้าไปที่ Project View นะคะ จากนั้นค่ะเราก็ project ภาพฉายค่ะจากวิวหลักของเรานะคะ
ค่ะ
สมมุติว่า project ไปทางด้านบนนะคะ ก็จะเป็น Top View
อืม
นะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็ project ต่อนะคะไปเป็นวิวด้านข้าง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นวิว isometric view
อืม
นะคะโอเค จากนั้นนะคะเราก็ มา customize นะคะในส่วนรายละเอียดของวิวต่างๆได้นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่น Top View นะคะ เราบอกว่าเราจะให้เหมือนกับ ในส่วน Front View เลยนะคะ
ค่ะ
โอเค เราก็ลองเช็คนะคะ ในส่วนสเกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าง Right View ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็ลองคลิกลงไปนะคะ ตรงเส้นปะๆนะคะได้เลยนะคะ ที่เป็นตัวกรอบมันนะคะ
ค่ะ อือหือ
เราก็จะเห็นในส่วนของ property ของ View ค่ะ เราก็มาเซตตั้งค่าอะไรต่างๆได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนในรูปแบบของ View Isometric นะคะสมมติว่ายูบอกว่าอยากจะให้มันเป็นลักษณะของเส้นขอบแล้วก็สีด้วยนะคะยูก็มาปรับแต่งเพิ่มเติมตรงนี้
อืม ค่ะ อา
นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เซฟนะคะ เซฟเป็น template ไว้นะคะ แล้วก็ กด Save As นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาทำการเลือกค่ะ เป็นนามสกุล Drawing Template
อือหือ
นะคะ แล้วก็ไปที่ Location ที่ต้องการเก็บไฟล์
ค่ะ
ค่ะ สมมติว่ายูจะเก็บไว้นะคะใน Location ที่ยูสร้างขึ้นมานะคะ ก็อาจจะเป็น Exercise Template นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อไว้นะคะว่าเป็น Predefine View นะคะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็ save นะคะ โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปใช้
อือหือ
นะคะ วิธีการนำไปใช้นะคะ ก็ในกรณีที่เราเขียนชิ้นงานเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
นะคะ เราอยากจะไปเปิดในส่วนของ drawing เนี่ย เราก็คลิกเข้ามานะคะ ที่คำสั่ง make drawing from part assembly
ค่ะ
ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาทำการเลือก template นะคะ ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้ก็คือตัว
อืม ค่ะ
Predefine View
อือหือ
นะคะ โอเค พอเราคลิกเลือก template นะคะ เห็นไหมคะว่าพอมันเปิดขึ้นมานะคะมันก็จะทำการสร้างทั้ง
อืม ค่ะ
template แล้วก็
อือหือ
สร้าง drawing แล้วก็สร้างทั้ง view drawing ด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่
ค่ะ
สร้าง view drawing ได้แบบสะดวกแล้วก็รวดเร็วเลยทีเดียว
เหมือนกับเราเป็นการตั้งค่าไว้ครั้งเดียวแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้เรื่อยๆเลย
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะคะที่วันนี้พี่อยู่ได้นำมาฝากกันค่ะเชื่อว่าเป็นเทคนิคที่สามารถนำไปปรับใช้ได้แล้วก็ทำให้ทุกท่านสามารถทำงานได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะคะและถ้าทุกท่านค่ะมีคำถามใดๆนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะหยิบยกคำถามเหล่านี้ละค่ะมาทำเป็นคอนเทนต์ดีๆให้กับทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะก่อนจากกันนะคะอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทาง AppliCAD ของเราค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ